ปี 2022 มีซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องไหนน่าดูบ้าง แล้วมีอะไรเด็ดๆโดนๆในซีรีส์ญี่ปุ่นบ้าง บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นคัดมาฝากใน EP ที่ 29 รวมเรื่องราวที่เป็นที่สุดจากซีรีส์ญี่ปุ่นปี 2022 สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นและแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกันนะครับ หายกันไปหลายสัปดาห์เลย เนื่องจากฝุ่น PM เล่นงานผมนะครับทำให้เสียงยังแหบๆอยู่เนาะ รวมถึงที่บ้านป่วยกันทุกคนเลยนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ หลายคนอาจจะงง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นปี 2022 ไม่ใช่ 2023 ล่ะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าซีรีส์ญี่ปุ่นในรอบ 1 ปีออกอากาศ ต้องตามดูตามเก็บประมาณ 2 ปีครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากพลาดเรื่องไหนไป และไม่อยากจัดอันดับโดยตกหล่นเรื่องที่ดีๆไปนะครับ ต้องใช้เวลาตามดูประมาณ 2 ปีครับ เพื่อที่จะได้นำซีรีส์ญี่ปุ่นมาจัดอันดับให้ทุกคนได้รู้กันว่าซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องไหนน่าดูบ้าง และบอกกันอีกนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ยังมีหัวข้ออื่นๆด้วยนะครับที่เลือกมาแนะนำกันตามฟังไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอเริ่มตามธรรมเนียมก่อนละกันเนาะ กับการแนะนำท็อป 15 ซีรีส์ญี่ปุ่นน่าดูประจำปี 2022 ครับ อันดับที่ 15 คาเบะโคจิ เนโกยาชิกิคุง Desires to be Recognized หนุ่มนักวาดกับนายไอดอล ซีรีส์จากช่อง ABC เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ Boys Love หรือว่าซีรีส์วายนะครับ เรื่องราวของหนุ่มนักวาดมังงะโดจิน กับไอดอลหนุ่มที่กำลังมาแรง ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน แต่เมื่อเติบโตก็ต่างแยกย้ายกันไปครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในฐานะแฟนคลับของกันและกัน แต่จะพัฒนาจากแฟนคลับเป็นแฟนครับได้หรือเปล่าก็ต้องไปตามดูกันต่อนะครับ ซีรีส์ฟอร์มเล็กที่เล่าเรื่องได้สนุกมากๆ ออกแบบภาพในแต่ละซีนสวยงามครับ แถมยังเล่าชีวิตนักเขียนมังงะแล้วก็ไอดอลได้ดีด้วยนะ เรื่องสะท้อนให้เห็นถึงการให้กำลังใจ และการมองโลกในแง่ดี กำลังใจจากใครคนหนึ่งสามารถทำให้อีกคนหนึ่งมีพลังใจก้าวต่อไปได้ นำแสดงโดยมัตสึโอกะโคไดและนากาโอะมาซากิ เรื่องนี้มีสตรีมมิ่งใน True ID อันดับที่ 14 The Journalist ซีรีส์ original จาก Netflix ซีรีส์แนวดราม่า thriller นะครับ เรื่องราวของนักข่าวหญิงที่ขุดคุ้ยการฉ้อฉลของรัฐบาล ซึ่งโยงใยถึงข้าราชการตัวเล็กๆ ที่ถูกสั่งให้บิดเบือนข้อมูลจนเขาเนี่ยฆ่าตัวตาย แล้วก็ข้าราชการระดับสูงที่ต้องการปกปิดการทุจริตครั้งนี้ ซีรีส์เล่าเรื่องได้เข้มข้น สมจริง เล่าเรื่องการจัดการของชุดข้อมูลความจริงได้น่าสนใจ เพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยตามล่าหาความจริง อีกคนหนึ่งถูกสั่งให้บิดเบือน แล้วก็อีกคนหนึ่งกำลังปกปิด มีชั้นเชิงในการนำเสนอที่ดีมากๆ กำกับดี งานภาพดี โปรดักชันดีครับ การแสดงของทีมนักแสดงก็น่าเชื่อถือทุกตัวละครเลย เพราะว่าได้ระดมนักแสดงฝีมือดีมายกเซตครับ ซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดยโยเนคุระเรียวโกะ มีสตรีมมิ่งทาง Netflix อันดับที่ 13 โชไต ซีรีส์จากช่องวาโอวาว ซีรีส์แนว thriller ดราม่าอาชญากรรม เรื่องราวของนักโทษประหารที่หลบหนีออกจากเรือนจำด้วยการปลอมตัวไปเรื่อยๆ ทำไมเขาต้องหลบหนี ทำไมเขาต้องปลอมตัว ก็เพราะว่าเขาต้องการพิสูจน์ความจริงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายครับ จุดมุ่งหมายคือเขาเนี่ยจะต้องการตามหาพยานที่ให้การปรักปรำเขา แต่เขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า ต้องไปตามลุ้นกันต่อในซีรีส์นะครับ ซีรีส์ 4 ตอนจบที่สนุก เข้มข้นแล้วก็ระทึกจนนาทีสุดท้ายเลย อีกหนึ่งการแสดงที่ดีที่สุดของคาเมนาชิคาซึยะ หรือว่าคาเมะวงคัตตุนนักแสดงนำของเรื่องนี้ครับ ซีรีส์เรื่องนี้เคยฉายทางช่อง GMMTV Asia อันดับที่ 12 ทาบิซูรุแซนด์วิช ซีรีส์จากช่องทีวีโตเกียว ซีรีส์แนว Slice of Life 1 ตอนจบ เรื่องราวของสองเพื่อนสาวที่ขับรถขายแซนด์วิชตะลอนไปทั่วญี่ปุ่นเลยครับ ครั้งนี้พวกเธอหยุดที่ไร่แห่งหนึ่ง ซึ่งไร่แห่งนี้ พ่อกับลูกเขาไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ในเรื่องการทำเกษตรกรรม แซนด์วิชและความสดใสของพวกเธอ จะนำพาให้พ่อลูกและครอบครัวกลับมาหอมหวานได้อีกครั้งหรือไม่ ต้องไปตามดูกันนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ละมุนละไมละมุนตาละมุนใจมากๆ เขาจัดองค์ประกอบศิลป์ด้วยการคุมโทนสีพาสเทลทั้งเรื่อง เล่าเรื่องผ่านตัวละครที่มีเสน่ห์ แถมยังแฝงเรื่องราวการใช้ชีวิตของมนุษย์ที่มีมุมมองต่างกัน รวมถึงนำวัตถุดิบหลักของท้องถิ่นมาเล่าได้อย่างสนุกสนาน น่าสนใจ ดูแล้วอบอุ่นใจมากๆเลยครับ นำแสดงโดยอิโต้มาริกะและโทมิตะมิอุ เรื่องนี้มี fansub แปลไว้นะครับ อันดับที่ 11 First Love Hatsukoi ซีรีส์ original จาก Netflix ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่า เรื่องราวชีวิตที่หลุดวงโคจร ความฝันที่หลุดลอย ความรักที่ไม่สมหวัง และรักครั้งแรกของผู้หญิงที่เป็นคนขับรถแท็กซี่ กับรปภ.หนุ่มที่เคยเป็นอดีตนักบิน ซีรีส์เนี่ยสร้างจากเพลง First Love เพลงรักแรกในตำนานของอุทดะฮิคารุ และเพลงฮัตสึโคยซึ่งก็หมายถึงรักแรกเช่นกันของอุทดะฮิคารุเช่นกันครับ ซีรีส์เล่าเรื่องได้ละเมียดละไมในทุกองค์ประกอบ ตีโจทย์การเล่าเรื่องของรักแรกที่ยังอยู่ในความทรงจำได้แตกกระจุย รวมถึงการแสดงของนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ที่สื่อสารเรื่องราวแล้วก็อารมณ์ของตัวละครได้ดีมากๆเลยนะครับ นำแสดงโดยมิซุชิมะฮิคาริ ซาโตะทาเครุ ยากิริคาโกะ แล้วก็คิโดไทเซครับ รวมถึงบรรยากาศที่มีเสน่ห์มาก ๆ ของฮอกไกโดทำให้เรื่องนี้ยิ่งทวีคูณความน่าสนใจ First Love Hatsukoi มีสตรีมมิ่งใน Netflix มาต่อกันที่อันดับที่ 10 เลยนะครับ กับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องมาโฮโนริโนเบะซีรีส์จากช่อง KTV และ Fuji Telebi ซีรีส์แนวชีวิตและอาชีพ เรื่องราวของบริษัทรับรีโนเวทบ้าน กับการตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าที่ต้องการมารีโนเวทบ้านนั่นเองครับ ซีรีส์เล่าเรื่องได้อบอุ่นมาก ๆ และสามารถสะท้อนแง่มุม รวมถึงความคิดที่แตกต่างของผู้คนได้อย่างน่าสนใจ ผ่านโจทย์การรีโนเวทบ้านนั่นเองครับ นอกจากนี้โปรดักชันก็สวยงาม ในทุกๆตอนเนี่ยเขาจะมีโมเดลห้องจำลองมานำเสนอด้วยนะ ว่าหลังที่รีโนเวทแล้วห้องจะเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยคือซีรีส์เล่าให้เห็นว่าการรีโนเวทบ้าน คือการรีโนเวทชีวิตนำแสดงโดยฮารุและมามิยะโชทาโร่เรื่องนี้มี fansub แปลซับไทยเอาไว้นะครับ อันดับที่ 9 ทาบิยะโอคาเอริ จากช่อง NHK ซีรีส์แนว Slice of Life ว่าด้วยเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่รับจ้างเดินทางแทน เพื่อไปทำภารกิจต่างๆ ตามคำขอ ซีรีส์เล่าเรื่องผ่านวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ มากๆ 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 เลยครับ งานถ่ายภาพสวยโดดเด่นโดยเฉพาะภาพในฤดูใบไม้ร่วงของภูมิภาคชิโกกุ ภาพสวยไม่พอ เนื้อเรื่องก็สวยงามมากๆ เพราะสะท้อนให้เห็นแง่มุมที่สวยงามของชีวิต และการค้นพบสิ่งใหม่ๆของชีวิต การเรียนรู้ การรู้จักรู้ใจผู้คนและตัวของเราเอง ซึ่งเรียนรู้ได้จากที่ไหน ก็เรียนรู้ได้จากการเดินทางของเรานี่แหละครับ ซีรีส์นำแสดงโดยอันโดซากุระ เรื่องนี้มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ ไปติดตามกันได้ มีแค่ 4 ตอนจบ อันดับที่ 8 One Night Morning ซีรีส์จากช่อง WAOWOW ซีรีส์แนว Slice of Life และอาหาร เป็นซีรีส์จบในตอน 8 ตอนจบนะครับ เรื่องราวของคน 8 คู่ที่ใช้เวลาข้ามคืนจนถึงเช้าวันใหม่ร่วมกัน ซีรีส์ใช้กลางคืนเป็นตัวแทนของความมืดมน อุปสรรค แล้วก็ปัญหาที่ตัวละครต้องเผชิญ ซึ่งปัญหาแล้วก็อุปสรรคเนี่ยแตกต่างกันตามวัยของตัวละครนะครับ ก่อนที่รุ่งเช้าเนี่ยจะเป็นการคลี่คลายทุกอย่าง เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นว่าความรัก ความอาทรต่อกันในฐานะเพื่อนมนุษย์เนี่ยรวมถึงการรู้จักฟังแล้วก็เปิดใจให้ผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดเลยคืออาหารมื้อเล็กๆ ที่ไม่ต้องหรูหรา มันสามารถช่วยบรรเทาแล้วก็เยียวยาจิตใจให้ผู้คนได้ครับ นอกจากนี้ One Night Morning ยังมาพร้อมกับงานโปรดักชันที่ประณีตมากๆ จัดองค์ประกอบภาพได้สวยเหมือนงานศิลป์เลย ในแต่ละตอนนะครับเขาจะกำหนดสีประจำตอนเอาไว้เลย และเล่าเรื่องผ่านอารมณ์ตามสีนั้นๆด้วยนะ ใครที่ชอบซีรีส์แนวอาหาร แนว Slice of Life แนวการเรียนรู้ของชีวิต แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ภาพสวยเนี่ย พลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยต้องไปตามดูครับ ซีรีส์จบในตอนเรื่องนี้มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ อันดับที่ 7 วารุ ซีรีส์จากช่อง NTV ซีรีส์แนวชีวิตแล้วก็อาชีพที่เล่าเรื่อง comedy ผสมดราม่านะครับ เรื่องราวของพนักงานหญิงหน้าใหม่ที่มีความสดใส ร่าเริง พลังงานล้นเหลือมากๆ ที่เข้ามาทำงานในองค์กรแห่งหนึ่งครับ ซึ่งที่นี่เธอได้เรียนรู้เรื่องราวมากมาย โดยเฉพาะเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ ซีรีส์มาพร้อมกับประเด็นความเท่าเทียมทางเพศ เล่าเรื่องผ่านชีวิต ทัศนคติ ความรู้สึก และมุมมองของผู้หญิงในองค์กรชายเป็นใหญ่ได้อย่างน่าสนใจ ไม่นำเสนอแบบสั่งสอน ทำให้ผู้ชมเนี่ยนะครับสนุกได้เรียนรู้ ได้ปรับมุมมองแล้วก็สะกิดใจไปพร้อมๆกันในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศ นอกจากความสนุกสนานแล้ว ซีรีส์ยังสื่อสารได้อย่างชัดเจนเลยว่า ความเท่าเทียมคือส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าครับ ซีรีส์นำแสดงโดยอิมาดะมิโอะและเองูจิโนริโกะครับ รวมถึงนางเอกเวอร์ชันปี 1992 เวอร์ชันแรกอย่างอิชิดะฮิคาริ ก็ร่วมมารับเชิญในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ มี fansub แปลซับไทยเอาไว้นะครับ ใครที่ต้องการดูซีรีส์ที่สนุก เล่าเรื่องความเท่าเทียมทางเพศได้อย่างลึกซึ้งน่าสนใจ พลาดไม่ได้เลยครับกับวารุ อันดับที่ 6 คามิกิริวโนสุเกะโนซัตสึคิวซีรีส์จากช่อง WAOWOW ซีรีส์แนว Slice of Life เรื่องราวในวันหยุดสุด weird สุดแปลกหลากหลายอารมณ์ของคามิกิริวโนสุเกะ นักแสดงซูเปอร์สตาร์ชื่อดังของญี่ปุ่น ที่รับบทเป็นตัวเองในวันหยุดที่ต้องวงเล็บไว้นิดนึงว่าในวันหยุดทิพย์นะครับ ซีรีส์นำเสนอแง่มุมที่ลึกซึ้งชวนจุกใจมากๆ สะท้อนจากตัวตนของคามิกิริวโนสุเกะทั้งในฐานะดาราเด็กเมื่อวันวานซูเปอร์สตาร์ชั้นแถวหน้าในวันนี้ ลูกชายแห่งชาติของญี่ปุ่น แล้วก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งได้อย่างดีมากๆครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบประเด็นเรื่องราวความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงของชีวิตนักแสดง ไปจนถึงชีวิตประจำวันนอกแสงไฟที่ดารานักแสดงก็แค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น รวมถึงเล่าชีวิตที่ไปถึงและไปไม่ถึงดวงดาวของอาชีพนักแสดงด้วยครับนำแสดงโดยคามิกิริวโนสุเกะซึ่งมาพร้อมกับนักแสดงรับเชิญมากมาย มีกิมมิคที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ซีรีส์เรื่องนี้เขารวมนักแสดงที่เคยเป็นนักแสดงเด็กเหมือนกับคามิกิเอาไว้เพียบเลยครับ ซีรีส์เรื่องนี้มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ อันดับ 5 ซาชิดะชินินวะดาเรเดสกะซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Coming of Age ของช่อง TBS เรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อครูให้นักเรียนเขียนความในใจลงในจดหมายสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนคนใดคนหนึ่งในห้อง ซึ่งนำไปสู่ปมและปัญหาของชีวิตวัยรุ่น มิตรภาพ ความสัมพันธ์ การเคลียร์ใจ การยอมรับและเคารพตัวตน ซีรีส์นำเสนอประเด็นปัญหาของวัยรุ่นทั้งเบาไปจนถึงหนักมากๆเลยนะครับ แล้วก็นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาในแบบฉบับของวัยรุ่นทำให้เรื่องมีความสมจริงไม่ขายฝัน รวมถึงเส้นเรื่องรักก็ทำออกมาได้กลมกล่อมน่าติดตามมากๆครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกตัวละครได้เติบโต ได้เรียนรู้ ได้ขอบคุณ ได้ขอโทษต่อกันในวันเวลาที่เหมาะสม ซีรีส์นำแสดงโดยโคซาวะซาระ ผู้ชนะจากรายการค้นหานักแสดงหญิงหน้าใหม่ของช่อง TBS ซีซั่นที่ 2 นะครับ และร่วมด้วยนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ที่ฝีมือดียกเซตเลยครับ เราจะเติบโตโดยไม่มีอะไรติดค้างกัน น่าจะเป็นบทสรุปของชีวิตวัยรุ่นที่ดี ที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้มอบไว้ให้ เป็นหนึ่งในซีรีส์ Coming of Age ที่ดีที่สุดจากฝั่งญี่ปุ่นเลยครับ เสียดายที่มีแค่ซับอังกฤษครับ ยังไม่มีซับไทย เพจไหนสนใจ ลองแปลได้นะครับ เรื่องนี้แนะนำเลย อันดับ 4 โคยซินุฟูโตริจากช่อง NHK ซีรีส์แนว Slice of Life เล่าเรื่องของชายผู้เป็น Aromantic Asexual หรือกลุ่มคนที่ไม่ฝักใฝ่ในเรื่องรัก และเรื่องเซ็กส์ กับหญิงที่ค่อยๆเข้าใจและตกผลึกในเพศวิถี รวมถึงรสนิยมทางเพศของตนเอง ทั้งคู่มีเหตุให้ต้องอยู่ร่วมบ้านกันเป็นครอบครัว แต่เป็นครอบครัวที่ไม่มีเรื่องรักแล้วก็ไม่มีเรื่องเซ็กส์มาเกี่ยวข้อง เพียงแต่ทั้งคู่นั้น support กันและกัน ดำเนินเรื่องอย่างละมุนละไม พร้อมแชร์มุมมอง ทัศนคติ ความสัมพันธ์อันหลากหลาย ผ่านการเติบโตของตัวละครครับ สะท้อนให้เห็นว่าครอบครัวไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา ไม่ต้องมีเซ็กส์มาเกี่ยวข้องก็ได้ ก็สามารถเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตได้ และถ้าวันหนึ่งความสุขของการอยู่ร่วมกันในฐานะครอบครัวหมดไป เราก็สามารถแยกทางแยกย้ายกันไปเติบโตได้ โดยที่ยังสนับสนุนกันได้ครับ นำแสดงโดยทาคาฮาชิอิเซ และคิชิอิยูกิโนะ เป็นซีรีส์ที่นำเสนอเรื่องราวของ LGBTQIA+ หรือกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ได้สวยงาม สมจริง และดีที่สุดจากซีรีส์ญี่ปุ่นเลยครับ เรื่องนี้มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ ไปติดตามกันได้นะครับ อันดับ 3 Double จากช่อง WOWOW ซีรีส์ญี่ปุ่นแนวดราม่าจิตวิทยา bromance เล่าสายสัมพันธ์ซับซ้อนของเพื่อนนักแสดงชายคู่หนึ่ง ที่คนหนึ่งกำลังเฉิดฉายแต่มีปัญหาในเรื่องการตีความบท รวมถึงมีวิธีการจำบทที่แตกต่างจากชาวบ้าน เขาเลยยินดีให้เพื่อนของเขา ซึ่งเป็นนักแสดงและเป็นแรงบันดาลใจของเขา ครอบงำเขาในเรื่องการแสดงครับ ซึ่งเพื่อนคนนี้เก่งพอกันแต่ไม่ได้รับโอกาส ความโดดเด่นของซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Double คือการเล่าอิทธิพลของความสัมพันธ์ของเพื่อนคู่หนึ่ง ซึ่งผู้ชมเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นการเติบโต ความสำเร็จ ความพ่ายแพ้ การแตกสลายของตัวละคร เล่าเรื่องได้อย่างทรงพลังมากๆเลย ประกอบกับงานภาพแล้วก็ production ที่สวยงาม โดดเด่นทำให้ผู้ชมตกอยู่ในภวังค์ของเพื่อนชายคู่นี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ นอกจากนี้ซีรีส์ยังเล่าเรื่องในแวดวงบันเทิง ทั้งความกดดันในฐานะนักแสดง กระบวนการ casting แรงผลักดันของการเป็นนักแสดง การตีความบท รวมถึงความยากลำบากบนถนนสายบันเทิงที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นและซีรีส์แนววงการบันเทิงเรื่องแรกๆเลยมั้ง ที่นำเรื่อง inner ของตัวละคร inner ของการเป็นนักแสดงมาตีแผ่ นี่น่าดูมากๆเลย นำแสดงโดยจิบะยูไดและนากายาม่าเคนโตะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าเป็นผลงาน masterpiece ของพวกเขา เสียดายที่ยังไม่มีซับไทยครับ มีแต่ซับอังกฤษ ลองไปหาดูได้นะครับ แนะนำมากๆ อันดับ 2 Gannibal จาก Disney Plus ครับ Gannibal เป็นซีรีส์แนวสยองขวัญระทึกขวัญสืบสวน เรื่องราวของตำรวจหนุ่มเลือดร้อนที่ถูกย้ายไปเป็นตำรวจประจำหมู่บ้านอันห่างไกล เขาหอบพาลูกเมียย้ายตามไปด้วยครับ ซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับชาวบ้านและคนจากตระกูลโกโต ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ทรงอิทธิพล สืบทอดทายาทรุ่นต่อรุ่นมาอย่างยาวนาน พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่กินคน ซีรีส์เรื่องนี้สนุกแล้วก็สยองสมกับช่องเรื่องมากๆเลยนะครับ เล่าเรื่องมีชั้นเชิงและฉลาดเล่า รวมถึงงานภาพที่ถ่ายทอดบรรยากาศสุดลึกลับ ไล่ระดับไปจนถึงหลอน ผมเคยทำคลิปรีวิวเรื่องนี้ไว้เต็มๆแล้วนะครับ ลองไปย้อนฟังกันได้นะ ซีรีส์นำแสดงโดยยากิระยูยะ เรื่องนี้มีสตรีมมิ่งทาง Disney Plus Hotstar Thailand และอันดับหนึ่งซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดแห่งปี 2022 ได้แก่ ชิซุกะจังโตปะปะ จากช่อง NHK BS Premium ครับ ซีรีส์ญี่ปุ่นแนวครอบครัวที่ชนะใจผู้ชมทั้งบท ทั้งการกำกับทั้งการแสดง เล่าเรื่องของชิซุกะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนปกติครบ 32 แต่วิธีการสื่อสารของเธอแตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะเธอมีพ่อแม่เป็นคนหูหนวกและเป็นใบ้แต่กำเนิด หลังจากที่แม่ได้เสียชีวิตไป เธออาศัยอยู่กับป้าป๊า คุณพ่อหูหนวกและเป็นใบ้ ซึ่งเขาเนี่ยนะครับเป็นช่างภาพและสื่อสารผ่านภาษามือและการเขียน จนวันหนึ่งมีชายหนุ่มนักพัฒนาเมืองได้เข้ามาในเมืองเล็กๆ ที่พ่อลูกคู่นี้อาศัยอยู่ และเข้ามาในความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้เช่นกัน ซีรีส์ถ่ายทอดสายสัมพันธ์ของพ่อลูกได้อบอุ่น เป็นธรรมชาติเรียลสุดๆ แถมยังซาบซึ้งตื้นตันใจ จนคนดูเสียน้ำตา เรื่องไม่ได้เค้นเลยแต่น้ำตามันมาเอง พร้อมเล่าเรื่องการถนอมและแก้ไขความสัมพันธ์ จากการไม่ตัดสินเหมารวมคนอื่นจากทัศนคติและอคติของเรา พอเราไม่ด่วนตัดสินกัน มันจะมีพื้นที่แห่งการรับฟัง มีพื้นที่แห่งความใจดีในโลกนี้มากขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือ การเล่าเรื่องผ่านมุมมองของผู้พิการได้น่าสนใจมากๆครับ ชิซุกะจังโตปะปะนำเสนอให้เห็นว่าผู้พิการในเรื่องเนี่ยซึ่งเขาเป็นใบ้แล้วก็หูหนวกแต่กำเนิด เขาเองก็อยากใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปทำอะไรได้เองเหมือนคนทั่วไป และต้องการการปฏิบัติจากคนรอบข้างอย่างคนทั่วไปเช่นกัน พวกเขาไม่อยากถูกตัดสินว่าเป็นคนน่าสงสาร แม้จะเป็นการตัดสินจากเจตนาที่ดีก็ตาม ขอแค่ปฏิบัติต่อกันอย่างเคารพ ให้ความเท่าเทียมแล้วก็ไม่คิดแทนกัน แค่นั้นก็พอแล้วครับ ซีรีส์นำแสดงโดยโชฟุคุเต ซุรุเบะ โยชิโอกะ ริโฮ และนากาจิมะ ยูโตะ เรื่องนี้มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้นะครับ ไปติดตามกันได้เลย และเรื่องนี้ก็คือซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดประจำปี 2022 ซึ่งบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นเลือกไว้แนะนำครับ เย้ ปรบมือให้กับชิซุกะจังโตปะปะครับ และนี่คือช่องทางการรับชมของท็อป 15 ซีรีส์ญี่ปุ่นน่าดูประจำปี 2022 ที่ผมแนะนำมาฝากกันนะครับ นี่ ไปเลือกดูกันได้เลย ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะครับ แนะนำท็อป 15 ซีรีส์แห่งปี 2022 ไปแล้ว มาต่อกันยาวๆเลยครับ กับท็อป 50 การแสดงยอดเยี่ยมของปี 2022 คัดจากอะไร คัดจากความน่าเชื่อถือในการถ่ายทอดและการเป็นตัวละคร รวมถึงฝีมือการแสดงต้องดี มีเสน่ห์น่าจดจำ คัดมาฝากฝ่ายชายฝ่ายหญิงอย่างละ 25 คนครับ ขอเริ่มจากนักแสดงชายก่อนเลย โชฟุคุเต ซุรุเบะ บทนำจากชิซุกะจังโตปะปะ ทาคาฮาชิ อิเซ บทนำจากโคยเซนุฟูตริ จิบะยูได บทนำจากดับเบิล นากายามะ เคนโตะ บทนำจากดับเบิล ยากิระยูยะ บทนำจากกันนิบอล คาซามัสึโช บทสมทบจากกันนิบอล ซาโคโยชิ บทสมทบจากกันนิบอล คาเมนาชิ คาซึยะ บทนำจากโชไต โคมางิเนะ คิอิตะ บทสมทบจากซาชิดะชินินวะ ดาเรเดสึกะ ซากุไรไคโตะ บทสมทบจากซาชิดะชินินวะ ดาเรเดสึกะ อายาโนะโก บทสมทบจาก The Journalist ฮิเดทากะ โยชิโอกะ บทสมทบจาก The Journalist อาโอกิ ยูสุ บทนำประจำตอนจาก One Night Morning คามิกิ ริวโนสุเกะ บทนำจากคามิกิ ริวโนสุเกะ โนซัตสึคิว นากาโนะ ไทกะ บทรับเชิญจากคามิกิ ริวโนสุเกะ โนซัตสึคิว ทามาโมริ ยูตะ บทนำจาก Nice Flight คิโด ไทเซ บทสมทบจาก First Love ฮัตสึโคย นากาจิมะ ยูโตะ บทนำจากจูไน ดิสโซแนนซ์ และบทสมทบจากชิซุกะจัง โตปะปะ นิโนมิยะ คาสึนาริ บทนำจาก My Family ฮามาดะ กาคุ บทสมทบจาก My Family มุราคามิ นิจิโร่ บทสมทบจาก Alice in Borderland 2 อิโซมุระ ฮายาโตะ บทสมทบจาก Alice in Borderland 2 อิโนวากิ ไค บทสมทบจาก Alice in Borderland 2 ไมกุมะ คาซึยะ บทสมทบจาก Alice in Borderland 2 และยามาชิตะ โทโมฮิสะ บทสมทบจาก Alice in Borderland 2 ต่อกันที่นักแสดงหญิงนะครับ อิริยามะ โนริโกะ บทนำจากยูกิโอนนาโตะ คานิโอคุ กินปูกับชู้รัก โยชิโอกะ ริโฮ บทนำจากชิซุกะจังโตปะปะ และบทสมทบจากกันนิบอล มิซุชิมะฮิคาริ บทนำจาก First Love Hatsukoi ยากิริคาโกะ บทสมทบจาก First Love Hatsukoi โคซาวะซาระ บทนำจากซาชิดาชินินวะดาเรเดสกะ โอตาเกะไอกะ บทสมทบจากซาชิดาชินินวะดาเรเดสกะ โอฮิระคุรุมิ บทสมทบจากซาชิดะชินินวะดาเรเดสกะ ฮารุ บทนำจากมาโฮโนริโนเบะ คาเคอิมิวาโกะ บทนำประจำตอนจาก One Night Morning อันโดซากุระ บทนำจากทาบิยะโอคาเอริ คิชิอิยูกิโนะ บทนำจากโคยเซนุฟูโตริ ทามาชิโร่ทีน่า บทนำจากเทสึโอตะมิจิโกะ นิมันกิโร นาโอะ บทนำจาก First Penguin ซากาอิมากิ บทรับเชิญจากคามิกิริวโนสุเกะโนซัตสึคิว อิมาดะมิโอะ บทนำจากวารุ เองูจิโนริโกะ บทนำจากวารุ ซึจิยะทาโอะ บทนำจาก Alice in Borderland 2 นากะริอิสะ บทสมทบจาก Alice in Borderland 2 อิโต้มาริกะ บทนำจากทาบิซุรุแซนด์วิช คาวางูจิฮารุนะ บทนำจาก Silent คาโฮะ บทสมทบจาก Silent ไมดะโนโนะ บทนำจากซุมะ โชกะคุเซอินินารุ มัตสึโมโตะ วาคานะ บทสมทบจากยังโกะโตนากิ อิชิโซกุ โทมิตะยาสุโกะ บทสมทบจากจูไนดิสโซแนนซ์ และโอตาเกะชิโนบุ บทสมทบจาก PICU และนี่คือการแสดงยอดเยี่ยมแห่งปี 2022 จากซีรีส์ญี่ปุ่นครับ ต่อกันที่ Top 5 ซีรีส์ญี่ปุ่นที่กำกับภาพโดดเด่น ต้องบอกก่อนว่าเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นใน Facebook นะครับ มีการทำคอลัมน์ Cinematography หรือว่าการกำกับภาพให้ได้ติดตามกันนะครับ ลองไปติดตามกันได้นะ แต่สำหรับปี 2022 นี้ คัด Top 5 ซีรีส์ที่กำกับภาพสวยงาม สื่อสารเรื่องราวและอารมณ์ของเรื่องได้ดีสุดยอดมาฝากกัน อันดับ 5 First Love Hatsukoi จาก Netflix อันดับ 4 โฮชิชินอิจิโนะฟูชิจินะฟูชิจินะทันเป็น Dorama จาก NHK อันดับ 3 Double จากช่อง WOWOW อันดับ 2 Gannibal จาก Disney Plus และอันดับ 1 One Night Morning จากช่อง WOWOW ครับ ต่อกันที่ Top 5 Scene Stealers 5 อันดับสุดขโมยซีน บอกก่อนว่าไม่ใช่ตัวละครหรือคนนะครับ แต่จะเป็นอะไรมาดูกันได้เลยครับ อันดับ 5 บรรยากาศฤดูหนาวของฮอกไกโดจากซีรีส์ First Love Hatsukoi เรื่องนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงหิมะตกตรงที่เป็นฤดูหนาวนี่แหละครับ มันให้ความรู้สึกที่เป็นโรแมนต์ แล้วก็เป็นโรแมนต์ที่มีการหวนรำลึกถึงรักแรก ซึ่งบรรยากาศฤดูหนาวเนี่ยมันขับเคลื่อนอารมณ์ตรงนี้ได้ดีมากๆ อันดับ 4 รอยสักบนแผ่นหลังของชิโร่จาก KX Yaku เป็นรอยสักที่สวยโดดเด่นสะดุดตามากๆ แล้วก็ทำให้ตัวละครชิโร่เนี่ยซึ่งนำแสดงโดยอินุคายอัตสึฮิโร่เนี่ยดูเซ็กซี่มากๆเลยครับ อันดับ 3 ใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วงของภูมิภาคชิโกคุ จากซีรีส์เรื่องทาปิยะโอคาเอริ เป็นฤดูใบไม้ร่วงในซีรีส์ญี่ปุ่นที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยดูมาเลยครับ อันดับ 2 ก้นของคิวมะจาก Alice in Borderland 2 ครับ ผมขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วกันนะครับ บั้นท้ายของคิวมะเนี่ยซึ่งนำแสดงโดยยามาพีมัน ใครเห็นก็ต้องจำได้อะผมนับถือยามาพีมากๆในการทุ่มเททางการแสดง รวมถึงการดูแลหุ่นให้ firm สุดๆของเขา ยกให้เป็นอันดับ 2 เลยครับ และอันดับ 1 ในแง่ของการขโมยซีนได้แก่ เสียงริงโทนจากซีรีส์เรื่อง My Family ครับ ใครที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ทาง Disney Plus Hotstar Thailand แล้วเนี่ย คงรู้นะครับว่าทุกครั้งที่โทรศัพท์ดัง ใจผู้ชมแล้วก็ใจของตัวละครเนี่ยหล่นไปถึงตะตุ่มเลย ปิดท้ายกันที่เซอร์ไพรส์แห่งปี 2022 ขอมอบให้กับตัวละครผู้จัดการนัตสึเมะจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องวารุ แสดงโดยอิชิดะฮิคาริ และความพิเศษอยู่ที่อิชิดะฮิคาริครับ พิเศษยังไง เพราะว่าเธอคนนี้นี่แหละ คือนางเอกซีรีส์วารุปี 1992 หรือว่าเวอร์ชันแรกสุด มีซีนหนึ่งที่ตัวละครที่ฮิคาริแสดง พูดกับนางเอกเวอร์ชันปัจจุบันว่า เห็นนางเอกแล้วนึกถึงตัวเองเมื่อสมัยก่อนเลย รวมถึงมีการนำ prop กระเป๋าในตำนานของนางเอกเวอร์ชันเมื่อ 30 ปีก่อน เอากลับมาให้ตัวละครที่ฮิคาริแสดงได้ใช้ในฉากรำลึกความหลังด้วย ในตอนจบของเรื่องมีซีนหนึ่งที่ฮิคาริฟังปาฐกถาเกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศในองค์กรด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มปิติ ผมใช้คำนี้ได้เลย เป็นความปิติ มันเป็นซีนที่ดีมากๆอ่ะ และเป็นซีนที่ฉลาดมากๆซีนหนึ่งของซีรีส์ปี 2022 เลยนะ เหมือนกับเขาต้องการจะสื่อสารว่าผู้หญิงคนนึงอ่ะ ขอใช้คำว่าเคยแผ้วถางเรื่องความเท่าเทียมแล้วก็บทบาทผู้หญิงในองค์กรในออฟฟิศแห่งนี้เมื่อ 30 ปีก่อน แล้วเธอก็มานั่งดูผลลัพธ์ของมันที่มันสำเร็จผลขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของวงการบันเทิงญี่ปุ่นครับ ที่เขาเก็บรายละเอียดได้ดี แล้วนักแสดงเนี่ยก็ให้เกียรติกับงาน เป็นการคืนกำไรให้ผู้ชมที่ทันดูเวอร์ชันแรก แล้วก็เป็นการคืนกำไรให้ผู้ชมที่ได้ดูเวอร์ชันนี้เช่นกัน จบลงไปแล้วครับกับการรวบรวมที่สุดของซีรีส์ญี่ปุ่นปี 2022 ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็หวังว่าการแนะนำซีรีส์จากคลิปนี้ จะทำให้หลายๆ คนไปตามดูซีรีส์ญี่ปุ่นกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นทาง YouTube และเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นทาง Facebook ครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะสุขภาพที่ดีคือต้นทุนของชีวิตที่ดีนะครับ แล้วก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ Merry Christmas ย้อนหลัง แล้วก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี 2024 ล่วงหน้านะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามซีรีส์ญี่ปุ่นกันต่อไปนะ ส่วนปี 2023 หรือว่าปีนี้เนี่ย มีซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องไหนน่าดูบ้าง ผมจะทยอยดู ทยอย list ทยอยแนะนำผ่านทางเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น แล้วก็จะนำมารวบรวมเป็นคลิปแบบนี้ทางช่องทาง YouTube แน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่น ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ขอให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่และสวัสดีครับ